วันนี้ก็อากาศดีดู ไปเก็บพริกมาแล้ว Vivi จะไปย่างไก่ไก่ย่างไปสวน วิวหน้าบ้านสวยไหมคะสวยไหมคะวันนี้แดดออกแดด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  มาเด้อ นักร้องเลย ขอบคุณน้องมนตรีมาดูวันนี้ สมัยก่อนเพลงนี้เนาะตำนานรัก ผาแดงนางไอ่ผาแดงนางไก่ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาวันนี้จะย่างไก่เห็นไหม มีไปเก็บพริกมาแล้วนะ สมัยมาผู้บ่าวคู่พุลาคู่เพิ่นกับบ่มักเฮาดอกเฮามันจน <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อไก่ย่างไก่ย่างถูกเผา Vivi ย่างเอง ไก่การที่ทำไก่ย่างนะคะ Vivi หมักเองแล้วก็ โรยด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด โรยด้วยอันนี้คือ ตะไคร้มันจะหอมหอม โรยด้วยงา นะคะ โรยด้วยงานะคะผักจากสวนวันนี้ Vivi นะน้ำจิ้ม ลูกโดดน้ำจิ้มปั่นปั่นเสร็จแล้วน้ำจิ้มไก่ สดๆนะคะ วันนี้ผักจะทำถั่วกับ
เอาเผลอเปิดกล้อง
ผักกะหล่ำปีน้อยผักกะหล่ำปี
<laughs> โชว์เลย
นะคะผักจากสวนค่ะมาเด้อมาเด้อนักร้องนักร้องน้องรัก
ระวัง
นักร้องหิวข้าวยัง อันนี้ยังเหลืออยู่สองลูกมะละนะ
ระวังสบายดีไปเอาน้ำมาส่ง
มะละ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  มะละหวาน Vivi จะต้มจืดใส่หมู เมนูต่อไป <laughs> ชีวิตเนาะ
ต้นเล็กต้นเล็กร่วง
อ้าว
ผาแดงนางไง
เพื่อนออย
ดีแล้วที่บ่ได้ผู้บ่าวคู่มาได้
เสียงตกเหมือนกัน
ป้าปาฝรั่งนั่นล่ะดีแล้วเพิ่นใจดีเพิ่น
บอกวิธีรักษาเสียงหน่อย
รับเลี้ยงลูกเฮาสัวสิจบปริญญา
ดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าค่ะ
เมนูนี้ใครชอบคะ การที่โรยงาคือสาเหตุว่าเราย่างออกมามันจะเหลืองเทคนิคในการทำอาหารนะคะ
น้ำมะนาว
โรยข่าตะไคร้นี่มันจะเป็น
กินทุกวันนะคะต้องกินทุกวันนะคังคกนะ
สมุนไพรไทย สมุนไพรไทยเรา
ทุกวันใช่ไหม
ย่างออกมานี้มันจะเหลืองนี่ค่ะวิธีหมักไก่ แต่บ้านเราจะใช้ไม้ไผ่เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาใช่ไหม
ขอบคุณคุณ
ไม้ไผ่ก็มีแต่
MP Channel นะคะบวกหนึ่งให้นะคะขอบคุณคุณ MP นะคะ
ที่เมืองนอกเขาต้อง
คอยบวกอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ
ใส่ในเตาอบมันจะสวยกว่านะคะ บางคนจะย่างเป็นตัวก็หมุนไปหมุนมานะคะ
อยากร้องเพลงนะแต่เสียง
เมนูนี้ใครชอบยกมือขึ้นใครจะมา นักร้องหิวไหมมาเลยค่ะ มีสองตัว ตัวหนึ่งเวลาวิหมัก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 แล้วก็จะลงเข้าไปในตู้ ทิป
โอ้โห
ช่องเย็นมันจะเวลาเราอยาก
เสียงเนี่ย เสียงไปไม่ถึงไหน
ย่างเราก็เอาขึ้นมาย่างนะคะ ไก่ย่างถูกเผา
เสียงเล็กนะได้
เราจะเอาไม้เสียบแล้วก็จับ
เสียงใหญ่
ลวกผักไก่ย่างลวกผักจิ้มแจ่ว
เพชรบุรี
ลวกถั่วถั่วมันเยอะเลยเดี๋ยวไปล้างถั่วก่อนนะคะ ถั่วแล้วก็มีผัก
พอได้อยู่ค่ะ เสร็จสวัสดี
ไก่ย่างเป็นตัวตัว
สวัสดีจ้าพี่จ๋า
แต่จะกินตูดตูด
สวัสดีค่ะทุก
ชอบกินตูดตูด <laughs> ชอบกินปีกแล้วก็กินตูด
คนสวัสดี
<laughs> มาเลยค่ะ
มาดาม
เมนูนี้ใครชอบยกมือขึ้นไปเลยมาเลยนักร้อง พากันร้องเพลงหิวข้าวไหมจ๊ะหิวข้าวไหมจ๊ะ
มาดามจ๋าสวัสดีจ้ามาดาม
มาเลยค่ะ love love ทุกคนเทคนิคในการทำอาหารเราหมักเองเรา หมักเองผักปลูกเองทานเองนักเลงพอซะ <laughs> ไปเลยไปย่างเลย การที่จะเอาเข้าเตาอบนี้ค่ะ ก็จะเปิดตรงนี้เพราะว่าถ้า ย่างไฟบ้านเรามันก็จะอร่อยมันจะหอมนะคะวิก็จะ เปิดอย่างนี้แล้วก็จะอบใน200 องศาแล้วก็1 ชั่วโมงออกมาเหลือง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 เปิดเอาไว้ก่อนนะคะ
น้อยแม่ดุดร้อง
เปิดเอาไว้ก่อนเอา
เป็นไม่เป็น
มาพี่ดูษณีมาเลยมาเลย
แม่ดุดร้องไม่เป็นแม่ดุด
ไก่ย่าง วิวิจองตูดวิวิจองตูด